ทุกๆความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ล้วนแล้วเกิดจากความตั้งใจ ในก้าวแรก และก้าวต่อไป ที่มั่นคง และมั่นใจ เชื่อใจ ไว้ใจ วางใจในเป้าหมายของตัวเอง ก้าวเดินต่อไปอย่างไม่ลดละด้วยศรัทธา ในเป้าหมายและความเชื่อมั่นในตัวเองเสมอ เพราะจริงๆแล้วความสำเร็จนั้น อยู่ปลายทาง ของความล้มเหลวนั่นเอง หากว่าใครผู้ใด ต้องการประสบความสำเร็จ จึงมีความจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องลุยลงไปบนบ่อโคลนแห่งความล้มเหลว เพื่อจะก้าวพ้น ความล้มเหลว ขึ้นไปสู่ความสำเร็จนั่นเอง และในทุกๆความล้มเหลวไม่มีอะไรสูญเปล่า ล้วนแล้วแต่คือ ประสบการณ์ และประสบการณ์นี่เอง ที่จะทำให้เราเข้มแข็ง ควรค่าและคู่ควรแก่ความสำเร็จนั่นเอง จงได้เปิดใจยอมรับ กับความเป็นจริง ถ้า เราต้องการประสบความสำเร็จ แล้วลงมือทำอย่างมีความสุขสนุกสนานไปกับการลงมือทำอย่างมีชีวิตชีวา เพราะความคุ้มค่า กับวันเวลาที่เสียไป คือ ความสนุก ในการได้ลงมือทำ ขอให้ทุกคน พบเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต และมีความสุข กับการลงมือทำ ส่งผลให้ ชีวิตเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย และได้พบสุขที่แท้จริงแห่งจิตแห่งใจ ในชีวิตของท่านเถิด รักนับถือและปรารถนาดีจากใจผมแอดชัยพล นิลเกตุ สวัสดีครับ